ครับก็สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปพระเครื่องนะครับ ทางช่อง YouTube ของประภาสขอบพิมายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับพระ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเก่านะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้ลงไปแล้วนะครับ 1-2 ครั้งนะครับจำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้น่าจะ 1-2 ครั้งนะครับ ก็ เป็นพระเนื้อว่านนะครับเก่านะครับ ซึ่งเจ้าของเก่าเป็นสสนะครับพรรคกิจสังคมนะครับตรงนี้นะครับ ที่จำได้ครับได้มาจาก ลูกน้องของท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเก็บกวาดนะครับ โต๊ะบูชานะครับ ก็ ไปเจอองค์นี้มาครับรอยหนูแทะนิดนึงนะตรงนี้นะครับ รอยหนูแทะนะครับก็ ยังมีรูปร่าง ทรงให้เห็นว่าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้ก็ฐานบัวจะไม่เป็นบัวไม่กีบไม่ใช่ไม่มีกีบบัวนะครับก็เป็นเส้นตรงเลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนนะครับอาจจะเป็นรุ่นรองพิมพ์หรือเปล่านะครับองค์นี้นะครับ ท่านใดรู้ก็ ขอความกรุณาชี้แนะด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาด้วยดีตลอดมานะครับ ฝากขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ กดติดตามครับกดไลค์ให้นะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ นะครับทิ้งช่วงกันมาหลายวันนะครับก็เนื่องจากฝนตกนะครับ กลับบ้านมาก็ ครับ เหนื่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หรือท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะได้นะครับไปไว้ในครอบครองนะครับสำหรับองค์นี้นะครับก็ ยินดีแบ่งปันนะครับ ถ้าหากว่าเราตกลงกันได้นะครับเป็นที่พึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ ยินดีนะครับแบ่งปันนะครับ ลองสอบถามมาดูนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ0980783704นะครับ สวยจริงๆครับเนื้อนะครับสุดยอดเลยนะครับองค์นี้นะครับ ครับท่านใดเพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ กดติดตามกดไลค์ให้นะครับ ขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ติดตามกันมานะครับ อย่างเหนียวแน่นนะครับ ไม่มีอะไรตอบแทนนะครับ ก็ มีเพียงคำขอบคุณขอบใจนะครับ ที่ กรุณากดติดตามนะครับ กดไลค์ให้นะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ สำหรับเซียนนะครับ หรือนักสะสมหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ก็ขอนะครับอภัยทุกท่านด้วยนะครับ บางครั้งบางคราวบางคำพูดนะครับ อาจจะไม่เข้าหูนะครับ อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะ ด้วยความรีบหรือว่าอาจจะ ความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหาก มีการพูดล่วงเกินนะครับ หรือว่า ไปในทางที่ไม่ดีนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ บางคำพูดอาจจะไป แทงแดกดันใครนะครับ ก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เป็นที่นี้ก่อนนะครับ คงต้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ